สวัสดีครับมาเช็คดวงรายวันผ่านพลังงานไพ่ยิปซีประจำวันพฤหัสที่ 2 มกราคม 2568 นะครับปีนี้นะครับนี่คือคลิปแรกของช่องอาจารย์หนุ่มพลังจิตพยากรณ์นะครับซึ่งวันนี้จะตรงกับวัน ขึ้นสีค่ำเดือนยี่ปีมะโรงยังอยู่มะโรงอยู่นะครับเพราะว่ายังไม่ได้เปลี่ยนนักษัตริย์นะครับผม แต่ตามสากลนั้นจะเป็นปีมะเสงแล้วนะครับแต่ว่าถ้าตามโหราศาสตร์นั้นยังอยู่ปีมะโรงอยู่นะครับผม นะฮะ แต่ก่อนที่จะไปรับฟังดวงรายวันของคนที่เกิดทั้ง7วันและนะคนที่ จะฟังในเรื่องของเลขนำโชคสีนำโชคนะครับผม คนที่ชมทาง TikTok และทุกๆแพลตฟอร์มนะครับช่วยกด save กดหัวใจกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นสะพานบุญและเป็นธรรมทานคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานบวกๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ใคร ที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ดีให้คอมเมนต์ว่าน้อมรับพลังงานแต่ถ้าใครที่ได้รับพลังงานไพ่ที่ไม่ดีให้คอมเมนต์ว่า ขอเคลียร์พลังงานนะครับ ดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์มีค่าเปิดดวงชะตาอยู่ที่599 บาทนะครับผมใครสนใจคนที่ชมทางTikTok นะครับและทุกๆแพลตฟอร์มสามารถโอนเงินจองคิวไว้ทาง inbox ของ แต่ละแพลตฟอร์มที่คุณได้รับชมได้เลยโดยเฉพาะท่านที่ชมใน TikTok ด้วยนะครับ วันนี้สีนำโชคดึงดูดการเงินเลยนะครับผมวันนี้นะ ก็จะเป็นสีชมพูนะครับสีที่ดึงดูดในเรื่องของ ความรักวันนี้จะเป็นสีแดงครับสีที่นะครับมีดวงอุปถัมภ์นะครับคือสีเขียวนะครับ และสีฟ้า นะและสีที่นะครับห้ามใช้วันนี้จะเป็นสีม่วงครับผมนะ วันนี้อาจารย์ก็เลยอยากมีโชคเลยใส่สีเขียวซะเลยนะครับ <laughs> เลขนำโชคของวันนี้ได้แก่นะครับเลข 6 เลข 4 เลข 5 เลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 8 และเลข 9 นะครับผมอ่ะสาธุนะครับพุทธังเปิดธัมมังเปิดสังฆังเปิดนะครับนะอธิษฐานจิตดีๆนะครับ ใครชมจนจบใคร นะครับกดไลค์กดใจกดแชร์นะขอครูบาอาจารย์จงเปิดไพ่เปิดดวงชะตาให้กับทุกท่านทุกคนนะฮะสมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาเฮงๆรวยๆนะครับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ครับผม ว้าวนะครับวันนี้ได้ไพ่Page of Swords หรือว่าเด็กถือ ดาบนะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับนะเพราะว่านะครับทุกอย่างเริ่มดีขึ้นนะครับแต่ว่าให้ระวังความ งองแงงหรือว่านะครับความเอาแต่ใจของตัวคุณเองนะครับนะอุปสรรคมักจะเกิดจากลูกน้องหรือบริวารเพราะฉะนั้นเราต้องคุมให้ดีๆการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับให้ระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับยิบย่อยนะ อยากมีโชคลาภให้ไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เด็กๆนะครับผมนะอาจจะมีกำไรอาจจะมีอะไรเข้ามาบ้างแต่หมั่นทำบุญกันหน่อย สุขภาพนะครับวันนี้มักจะเกิดจากอากาศที่ไม่ค่อยดีนะครับผมนะอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพกันด้วย ความรักคนโสดนะครับในช่วงนี้ก็มักจะมี ความระหองระแหงหรือว่าไม่ค่อยลงรอยกันคนที่มีคู่นะครับวันนี้ให้ระวังการทะเลาะหรือความขัดแย้งนะครับผมวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับให้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์สายเด็กๆเช่นไอ้ไข่วัดเจดีย์หรือว่าจะเป็นนะครับองค์กุมารอะไรประมาณนี้องค์พิฆเนศนะครับและ อย่าลืมไหว้พระปางถวายเนตรนะครับเติมน้ำมันตะเกียงกันด้วยจะช่วยเสริมดวงเสริมโชคลาภได้เป็นอย่างดีท่านที่เกิดในวันจันทร์ครับ ได้ไพ่ โอ้โหนะฮะ เดวิลนะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นต้องระมัดระวังในเรื่องของ การ ทะเลาะหรือจะมีคนมาใส่ร้ายเพราะฉะนั้นวันนี้คุณต้องนิ่งให้เป็นเย็นให้ได้นะครับผม นะงานอาจจะไม่ราบรื่นสักเท่าไหร่ การเงินนะครับในวันนี้นะ ยังไม่ค่อยสมหวังนะครับผมให้หมั่นทำบุญนะเริ่มต้นก็ต้องทำบุญกันก่อนเลยเนาะนะครับเพื่อผ่อนหนักให้เป็นเบานะครับระวังในเรื่องของลายเซ็นนะครับ สุขภาพนะระวังในเรื่องของคอเลสเตอรอลสูงนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดวันนี้นะความรักไม่เป็นที่เปิดเผยหรือว่าระวังคนที่มีเจ้าของจะกลับเข้ามานะครับ คนที่มีคู่วันนี้ปัญหาความรักระวังมือที่3นะครับหรือจะมี ญาติหรือมีใครก็แล้วแต่มาแทรกแซง เรื่องของความรักของคุณเอง วันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไปไหว้พระ ปางห้ามญาตินะครับแล้วก็ถวายสังฆทานนะครับไหว้พระพิฆเนศปางขจัดอุปสรรคด้วยจะช่วยเสริมดวงได้เป็นอย่างดีครับท่านที่เกิดในวัน นะฮะกระเด็นออกเสียเชียว นะครับท่านที่เกิดในวันอังคารครับมา ได้ไพ่ Temperance นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ จะต้องมีการปรับเปลี่ยนหรือว่ายังไม่ค่อยมั่นคงนะครับนะแต่ว่าถ้าใครที่ทำงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการวิ่งนะครับการเดินทางอันนี้จะดีนะครับการเงินก็เช่นกันวันนี้นะครับยังไม่ค่อยมั่นคงสักเท่าไหร่ต้องพยายามควบคุมรายจ่ายให้ดีๆนะครับสุขภาพนะครับวันนี้นะให้ระวังอาการอดนอนหรือว่านะครับในเรื่องของการเจ็บป่วยด้วยนะครับผม นะความรักคนโสดนะครับวันนี้นะ ก็ค่อยๆคบค่อยๆคุยกันไปก่อนนะครับเพราะว่ายังไม่ค่อย ลงหลักลงรอยกันสักเท่าไหร่นะครับคนที่มีคู่นะครับวันนี้ปัญหาความรักมักจะเกิดจากนะครับความไม่มั่นคงของตัวคุณเองต้องเอาใจใส่ดูแลคนที่คุณรักด้วยวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ขอกับองค์พระพิฆเนศนะครับ ปาง ประทานพรและนะครับอย่าลืมไปปล่อยนกปล่อยปลานะครับและถวายไหว้พระปางห้ามญาติกันด้วยนะครับผมถวายสังฆทานยานะจะช่วยเสริมดวงและก็เสริมโชคลาภได้ท่านที่เกิดในวัน พุธกลางวันและกลางคืนนะครับ ได้ไพ่นะ The Justice นะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นโดยภาพรวมนะครับวันนี้ต้องนิ่งเข้าไว้นะครับนะการทำงานต้องรอบคอบนะครับนะหลีกเลี่ยงการปะทะจะดีที่สุดการเงินก็เช่นกันวันนี้ยังไม่ค่อยสมหวังนะครับอาจจะต้องมีการ วางแผนในการใช้จ่ายชั่งน้ำหนักกันหน่อยเนาะ สุขภาพนะครับให้ระวังเรื่องของภูมิแพ้นะครับอากาศเปลี่ยนนะครับความรักคนโสดให้ระวังการมีปัญหาหรือว่าการมีปากเสียงกันคนที่มีคู่นะครับช่วงนี้ปัญหาความรักมักจะนะครับให้ระวังในเรื่องของการทะเลาะหรือความขัดแย้งวันนี้นิ่งให้เป็นเย็นให้ได้ก็จะสบายใจนะครับนะ วันนี้นะครับขอพรขอโชคลาภนะครับพุธกลางวันให้ไหว้พระปางอุ้มบาทพุธกลางคืนให้ไหว้พระปางป่าเรไรนะครับ แล้วก็ไปทำบุญสังฆทานยานะครับ โดยเฉพาะพวกยาแก้แพ้ก็จะดีมากเลยนะครับอ่ะท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดีนะครับ ได้ไพ่ Age of Cup นะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่านะครับเปิดฤกษ์ได้ดีมากเลยนะครับนะเป็นไพ่แห่งความสมหวังนะครับนะจะมีผู้ใหญ่จะมีคนคอยช่วยเหลือในเรื่องงานนั้นดีมากนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้นะมักจะได้โชคลาภจาก ต่างเพศนะครับนะถ้าผู้ชายก็มักจะได้โชคลาภจากผู้หญิงนะครับถ้าผู้หญิงก็มักจะได้โชคลาภจากผู้ชาย สุขภาพนะครับวันนี้จะดูแข็งแรงให้มันดูแลร่างกายกันด้วยความรักคนโสดนะครับในวันนี้จะมีคนที่เข้ามาชอบเข้ามาชื่นชมเพราะคุณมีเสน่ห์นะครับมีคนมาขายขนมจีบให้คนที่มีคู่วันนี้ความรักถือว่าแฮปปี้มีความสุขนะครับผมมักจะได้อะไรดีๆจากแฟนหรือคนรักของคุณนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภนะครับนะให้ไหว้พระปางสมาธินะครับแล้วก็ให้สวดมนต์ไหว้พระนะครับถวายสังฆทานกันด้วยนะฮะเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาให้กับตัวคุณเองวันนี้ ท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับ ได้ไพ่ นะ The Fool นะฮะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นถือว่า แฮปปี้สบายๆนะฮะนะชิลๆ นะครับถึงแม้นะครับงานจะไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ สบายๆนะการเงินก็เช่นกันวันนี้นะฮะก็พอไปได้นะฮะมีเงินเข้ามาบ้างแต่ยังไม่ได้เก็บนะครับสุขภาพนะครับให้ดูในเรื่องของอาการอดหลับอดนอนกันด้วยนะครับนะบำรุงร่างกายความรักคนโสดนะครับในวันนี้ยังไม่ได้ปักหลักยังไม่ได้จริงจังกับใคร คนที่มีคู่นะครับวันนี้ความรักก็ดูแบบ ชิวๆนะครับนะแต่ออกจะดูเบื่อๆกันสักหน่อยนะฮะอาจจะต้องเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับนะแล้วก็จะดีขึ้นนะครับวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางรำพึงนะครับแล้วก็นะครับทำบุญถวายสังฆทานกันด้วยนะครับเพื่อเป็นการเสริมดวงเสริมชะตาเสริมโชคลาภนะครับท่านที่เกิดในวันเสาร์ครับ ได้ไพ่10ถ้วยนะวันนี้กิจการงานของคุณนั้นนะครับ ก็ถือว่านะครับจะมีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์ได้ดีนะครับการเงินก็เช่นกันนะครับวันนี้ที่ติดขัดก็จะดีขึ้นนะครับผมนะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือสุขภาพดูแข็งแรงการเจ็บป่วยก็จะดีขึ้นความรักคนโสดนะครับในวันนี้นะครับคุณจะได้เจอความรักที่แฮปปี้สมบูรณ์นะครับผมนะสมหวังคนที่มีคู่นะครับวันนี้ครอบครัวถือว่าดีนะครับนะ นำสิ่งดีๆนะครับแล้วก็รักใคร่กันดีวันนี้ขอพรขอโชคลาภให้ไหว้พระปางนาคปรกนะครับแล้วก็นะอย่าลืมทำความสะอาดหิ้งพระกันด้วยนะครับโชคดีปีใหม่นะครับผมในปี 2568 นะครับวันนี้ไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขมีโชคมีลาภกับทุกคนนะครับสวัสดีครับ